เฮ้ย เอา สวย โอ้ย คูณสิบห้า สองร้อยยี่สิบห้าบาท เหลืออีกสามหมื่นฟรี ชึบ โอ้โห คูณสิบแปด เฮ้ยเออ โอ้โห สามพันแปดร้อยสี่สิบ เฮ้ย เกินท่านผู้ชมเหลือสองหมื่นฟรี ปึ๊บ รอบสุดท้าย ปึ๊บ อือหือ คูณยี่สิบเอ็ด รวมรางวัลกันนะคะ แปดพันสามร้อยสามสิบบาทท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเกม Garuda Gems นั่นเองนะคะ มา โอเค มาเราเข้าไปดูตัวเกมกันเลยดีกว่านะจ๊ะ อ่ะ โอเคเนาะ ตอนนี้นะคะ เราก็เข้ามาในตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุนนะคะ หนึ่งร้อยบาทนะคะ ก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะนะคะ มาก่อนอื่นเลยนะคะ เราไปดูตารางอัตราจ่ายนะคะ เออ อ่ะ โอเคเนาะ ตามนี้เลยนะคะ สัญลักษณ์ของเขานะคะ ราคาก็จะแตกต่างไปเลยนะคะ ก็เออเดอะเคยมารีวิวแล้วเนาะท่านผู้ชมนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วกันนะคะ โอเคเดี๋ยวไปเริ่มเล่นกันเลย ก่อนที่เราจะเล่นก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ มา เออ มา ทุนหนึ่งร้อยเล่นสิบบาทเลยท่านผู้ชมนะคะ วัดดวงกันไปเลย ฮึบ มาเปิดแรกสองร้อยเข้าไปแล้ว สวย โอ้โห สองร้อยกว่าท่านผู้ชม โคตรเอา บอกเลย เฮ้ย เวอร์ โอ้ย คูณสามรางวัลก้อนโต หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้าบาท มาถึงก็เข้าเฉยเลยท่านผู้ชม เฮ้ย เกินไปละมั้ง สวย อืม คูณสามเข้าไปดิ โอ้โห สองร้อยเจ็ดสิบ แม่งเอ้ย เป็นเกมมาใหม่เลยนะท่านผู้ชมนะคะ สำหรับใครนะที่อยากลองเกมใหม่ก็เข้ามาสอบถามกันได้นะ ทางเรายินดีบริการนะจ๊ะ โอ้โห รางวัลก้อนโต สองร้อยบาทยั่วๆจ้ะ เฮ้ย เกินทุนหนึ่งร้อยบาทนะท่านผู้ชม ไม่ทันไรเลยนะ เฮ้ย โอ้โห หกร้อยบาท เกินไป สำหรับใครนะที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะจ๊ะ คูณสามร้อยห้าสิบ บ้าไปแล้ว อืม เฮ้ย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  อย่าบอกนะ free spin เข้า เฮ้ย เฮ้ย เอ้า free spin เข้าเฉยเลย สิบหมุนฟรีท่านผู้ชม ไปดูกัน ไปดูกัน เออ จะบวกเท่าไหร่นะคะ ก็มาดูกันนะท่านผู้ชม ฮึบ จัดไป อืม เจ็ดสิบห้าบาท มาดิ เฮ้ย น่าเสียดายว่ะ อือหือมา คูณสามนะคะ ร้อยยี่สิบ เอ้า อ๋อ Y นี่ก็เป็นตัวคูณนะท่านผู้ชม อืม คูณทีละสามด้วย เฮ้ย อ๋อ โอ๊ย ได้ร้อยเก้าสิบห้าบาท ไอ้บ้าเอ้ย นึกว่าจะแตกเยอะนะ เออ สวย อือหือ ร้อยหนึ่งได้อยู่ ได้อยู่ ไป ไปต่อ สวย เอาเรื่อง เอาเรื่อง เออ ได้อยู่ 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 เฮ้ย คูณสาม โอ้โห ห้าร้อยห้าสิบห้าบาท เลขสวยนะคะ ห้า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  นะท่านผู้ชม เฮ้ย เกินไป ไปต่อ ไปต่อ เฮ้ย free spin free spin ยังไง เอ้ย free spin มาเฉยเลยท่านผู้ชมนะ แม่ง bug แน่ๆเลยนะเนี่ย โอ้โห เข้าสองรอบแล้วนะท่านผู้ชมนะคะ มาดูรอบนี้กันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงรอบที่แล้ว โอ้โห โคตรเกลือเลยนะ bet สิบบาทอันเนี้ยได้ร้อยกว่าบาทเอง ธรรมดานะคะ ยังเข้าดีกว่าเลยท่านผู้ชม เออ อือหือ สองร้อยเจ็ดสิบห้าบาท ยั่วๆจ้ะ ไปต่อ ปึ๊บ สวยดี จังหวะเนี้ย คูณสาม เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ หวย คูณสาม ท่านผู้ชม เก้าร้อยบาท โคตรเอาอ่ะ จบฟรีเกมนี้นะคะ เราจะเลิกแล้วนะท่านผู้ชม ได้กำไรมาแล้วแหละ เออ อืม ได้แล้วควรเลิกนะคะ ไม่ควรเล่นต่อนะท่านผู้ชมนะคะ เล่นไปเล่นมานะคะ เดี๋ยวลาภมันจะหายนะ เอ้า คูณหก พันสองอ่ะ เออ ดูดิ บั๊กหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่โคตรดีท่านผู้ชม ทุนหนึ่งร้อยบาทเองนะเนี่ย เออ อย่างเอาอ่ะบอกเลย เฮ้ย หกร้อยบาทอีกแล้ว ท่านผู้ชมเอ้ย เกินไป เหลืออีกสี่หมุนฟรีนะเนี่ย ยังไม่สุดเลยอ่ะ เอ้ย คูณเก้าแล้วนะ มา ปึ๊บ อย่าบอกนะฟรีในฟรี เฮ้ย โอ้โห กรรม ฟรีในฟรีอีกท่านผู้ชม โคตรเวอร์ บอกเลย มา แตกล้านแตกหมื่นแน่เลยท่านผู้ชม เวอร์เกินไปปะ โอ้โห หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท เหลือสิบหมุนฟรีนะเนี่ย ไปดูกัน โห โคตรบ้าเลยอะท่านผู้ชม เฮ้ย คูณสิบสองแล้วนะ ฮึบ free spin มานี่ ปล่อยจริงๆเลยนะเนี่ย คูณสิบห้าเข้าไปแล้ว เฮ้ย เอา สวย โอ้ย คูณสิบห้า สองร้อยยี่สิบห้าบาท เหลืออีกสามหมื่นฟรี ชึบ โอ้โห คูณสิบแปด เฮ้ยเออ โอ้โห สามพันแปดร้อยสี่สิบ เฮ้ย เกินท่านผู้ชม สองหมื่นฟรี ปึ๊บ รอบสุดท้าย ปึ๊บ อือหือ คูณยี่สิบเอ็ด รวมรางวัลกันนะคะ แปดพันสามร้อยสามสิบบาทท่านผู้ชม โอ้โห โคตรเวอร์เลยนะคะ โอ้โห ก็ได้กำไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยดีกว่านะคะ กำไรโคตร ปังเลยท่านผู้ชมนะคะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีจ้า
โดยโชติกาอภิสดา อุลสยายา พิญชนิดา ปอยติชดา คิดโหวัง มีหนังแดงแล้วจะกินหนังช่วง มีหนังช่วงแล้วจะกินหนังแดงแล้วก็ไม่แล